สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมีรถมานำเสนอหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นตัว แอล สามหกศูนย์แปด ครับผม เป็นตัว ดี ที นะครับผมเป็นรุ่นเสากลมนะครับ ถ้าตัว เอส พี ก็จะเป็นรุ่นเสาเหลี่ยมนะครับผมเสาหลังคานะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผม เครื่องเกียร์ระบบท้ายดีครับ คันนี้เครื่องไม่เคยแกะท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับผม ถือว่าท่านใดมองหารถสวยๆนะครับผมเป็นรถรถไล่นะครับ แวะเชิญชมได้นะครับผมที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันนะครับ ก็เริ่มจากเล็บใบดันหน้าครับผม ใบดันหน้าสวยนะครับผมไม่มีผุไม่มีทะลุนะครับ เล็บใบดันยังเต็มเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับผม รถคันนี้ผ่านการดันใช้งานมาน้อยนะครับ สีสันก็เป็นสีเดิมนะครับผม สีเดิมช่วงล่างสวยนะครับ ช่วงล่างสวย ลูกหมากเดิมโรงงานครับผม ซีลคอตั้งยังไม่เคยแกะเลยนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เครื่องครับผม เครื่องลอยมาร์กก็ยังอยู่นะครับ ท่อนคาร์ดไม่เคยตัดท่อนนะครับผม เบาะมีขาดนิดนึงครับผมหลังคามีรอยปะมานะครับ ท่านใดจะให้ผมเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ก็ได้นะครับผม ยางหน้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับดอกยังสูงนะครับผม ใช้ได้หลายปีนะครับ ยางหลังก็ดอกก็ยังเหลือนะครับผม กระทะสวยนะครับ มาดูชุดท้ายครับ ซีลล้อฝั่งนี้ไม่เคยแกะนะครับผมแห้งนะครับผม พี โอ เต็มนะครับเพราะว่าเจ้าของไม่ได้ใช้ปั่นเลยครับ ฝั่งนี้มีรอยมีรอยแกะมาแล้วครับผม ซีลมีรอยแกะมาแล้วนะครับ ฝาไฮชิดปกตินะครับผม ผ่านหลังเป็นผ่านห้าครับ ผ่านห้าใบยี่สิบสองนิ้วนะครับ ก็เป็นตัวตรงรุ่นเข้ามาเลยครับ โค้งสวยนะครับไม่มีเชื่อมไม่มีออกนะครับผม ใบก็ยังเหลือหนาๆเลยนะครับ สองใบก็หนาอยู่แต่ใบ สามสามใบหน้าน่าจะเป็น ผ่านใบเก่านะครับผม ดี เอช สองสองห้า อี Pro นะครับ ชุดแขนท้ายชุดลากเดิมครับผม ไฟท้ายก็ยังอยู่นะครับไฟเลี้ยวอยู่ครับผม ล้อกระทะไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับ รถก็ไม่ผุนะครับ รถไม่ผุ ท่อนคลัตช์เดิมเลยครับไม่เคยแกะนะครับ เครื่องเดิม ซีลคอตั้งฝั่งนี้ก็เดิมนะครับ มาจากค่ายเจริญชัยนะครับผมคูโบต้าเจริญชัยนะครับ สวยนะครับผมท่านใดมองหารถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆรถใช้งานน้อยครับผมแวะมาชมได้นะครับ ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ จุดแบบเปิบอะไรก็เดิมนะครับผม คันนี้ไมล์ทำงานมาที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด ชั่วโมงครับเป็นไมล์แท้นะครับผมไมล์แท้ติดรถเลยนะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้านะครับผมอ่า เดี๋ยวฟังชมเสียงเครื่องครับ เครื่องติดง่ายนะครับผม เจน้ำมันขึ้นนะครับผมวัดรอบขึ้นความร้อนขึ้นนะครับ โอ้เครื่องแน่นเลยครับคันนี้ อ่า ยกหน้าขึ้นลงไวครับ ดูหางหลังครับ หางหลังก็ไวนะครับผม อ่า จบวิดีโอครับ วิดีโอทำงานปกตินะครับผม เครื่องไม่เคยแกะนะครับ เครื่องเดินนิ่มครับผม เสียงเครื่องเดินนิ่มเดินเรียบครับ ไม่มีตะกุกตะกักนะครับผม เครื่องเดิมมาร์กเดิมนะครับ น้ำไม่ไอน้ำไม่ฟองนะครับผม เครื่องดีไม่มีอะไรระบายเลยครับ แน่นๆเลยครับคันนี้ ท่านใดมองหา แอล สามหกศูนย์แปด นะครับผม เป็นรถไล่นะครับ แวะมาชมได้นะครับผมที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ คันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับเล่มทะเบียนนะครับผม เล่มทะเบียนก็คือมีเล่มทะเบียนนะครับผมแล้วก็สำเนาบัตรนะครับผม แต่ว่ารถคันนี้อาจจะโอนไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเจ้าของเขาเสียชีวิตนะครับผม เจ้าของนะครับผมเสียชีวิต ประมาณได้ สี่ห้า ปีแล้วครับแล้วรถก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม เพราะว่าคุณแม่เขา ไม่อยากให้คนอื่นมาใช้นะครับเพราะว่าเดิมทีคุณพ่อเขาก็ใช้อยู่แค่คนเดียวนะครับผม แล้วหลังจากคุณพ่อเสียเขาก็ไม่ได้ใช้อีกเลยนะครับ ก็จอด จอดเก็บไว้ในโกดังไว้อย่างดีนะครับผม ก็เสียชีวิตไปได้สี่ปีห้าปีแล้วครับจากที่สอบถามข้อมูลมานะครับผม รถก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ปกตินะครับ คันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับผมมีสำเนาบัตรของผู้ตายนะครับผมอ่าโอนไม่ได้นะครับ คันนี้ผมเสนอราคาขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะครับผม พร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวก็จะมีอ่า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคานหน้านะครับผม น้ำมันเครื่องนะครับผม น้ำมันไฮดรอลิกนะครับผมแล้วก็กรองไฮดรอลิกกรองเชื้อเพลิงนะครับผม กรองเครื่องนะครับผมและกรองอากาศนอกในนะครับ ก็เปลี่ยนให้เสร็จสรรพ ของเหลวนะครับผมทั้งคันนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับผม สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นรถไล่นะครับผม รถไล่ก็ช่วงล่างพวกกระทะล้อพวกชุดคานดันก็จะค่อนข้างสวยนะครับผมไม่ผุนะครับ ถ้ารถน้ำก็จะมีสีแดงคล้ำนะครับผมเป็นสีเม็ดมะขามนะครับ อ่านั้นเราสังเกตกันง่ายๆพอนานไปรถจะเริ่มมีอาการผุนะครับผม คันนี้ก็ยังอยู่ได้อีกนานครับใช้ได้อีกนานครับผมรถไม่ค่อยได้ใช้นะครับเก่าเก็บนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสนใจคันนี้ โทรมาเลยครับผมศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หกครับ ดูรถได้ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม จัดส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรนะครับผม อ่า ท่านใดมองหานะครับรุ่นนี้ ใช้งานในครัวเรือนนะครับผมรับจ้างนิดหน่อยได้นะครับเกียร์ค่อนข้างไวนะครับ เป็นเกียร์เป็นแปดคูณแปดนะครับผมต่างจาก แอล สามสิบสี่ นะครับ แอล สามสิบสี่ ก็จะเป็นเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์นะครับผมถอยหลังสี่เกียร์นะครับ คันนี้จะเดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์นะครับผมค่อนข้างคล่องนะครับ คล่องก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกันครับผมรถเล็กนะครับ ฝากไว้ด้วยหนึ่งคันนะครับผม สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ครับผม วันนี้สวัสดีครับ